สวัสดีครับ วันนี้ไร่พริกไทย ไร่ลุงแดงก็มาชี้แจงเรื่องการตัดตุ้มพริกไทยนะครับ เหตุผลที่เรายังไม่ส่งกิ่ง แล้วเราตัดกิ่งเดือนละครั้งก็เพราะว่ากิ่งตอนตุ้มเนี่ย มันต้องใช้เวลาเพื่อที่จะให้รากสมบูรณ์ อย่างน้อยก็ใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนในการตัดแต่ละรอบ แล้วพอเราตอนไปได้สักระยะหนึ่งสักสองอาทิตย์ กิ่งมันจะแตกขึ้นมาใหม่ พร้อมกับรากที่เราจะใช้ตอน เราก็เลยต้องตอนต่อ เพื่อที่เป็นต้นพันธุ์ให้กับลูกค้าที่สั่งเข้ามา รากสุดท้าย ตุ้มสุดท้ายที่รากออกสมบูรณ์แล้ว ในลักษณะนี้นะครับ แต่ก็จะสีเข้มกว่านี้อีกนิดนึง ยกตัวอย่างสีในตุ้มที่ตอนเต็ดก่อนหน้านั้น สามสัปดาห์ จะออกสีเขียว อันนี้คือถ้าไปปลูกก็รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ รอให้อันนี้แตกรากเหมือนตุ้มแรก แล้วเราก็จะทำการตัดส่งให้กับลูกค้าที่สั่งเข้ามานะครับ อดใจรอกันนิดนึงพูดอะไรกันหมดแล้ว ก็ดูบรรยากาศโดยรอบไป ตุ้มใหญ่ใบหนา ช่อเยอะ ปีนี้ลูกจ้างที่เก็บก็คงจะสนุก เพราะว่าช่อก็ค่อนข้างออกมาเยอะแล้ว เอาละครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม